สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับนะ top five ของการ์ดสายล้มละลายที่โหดที่สุดนะทุกคน ก็มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะหนึ่งในนั้นก็มีพวกนี้แหละครับ หลายคนก็คงจะรู้แล้วก็มีอยู่ในใจกันแล้วใช่ไหม อันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนว่าบางคนอาจจะไม่แบบถูกใจบางคนอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะตัวนั้นอาจจะไม่เหมาะอะไรประมาณนี้นะผมจัดอันดับนี่เป็นต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะอ่าเป็นการจัดอันดับส่วนตัวที่ผมรู้สึกได้จริงๆเวลาเจอในลีกนะเออก็เลยจัดอันดับมาห้าอันดับนะ top five ที่โหดที่สุดในสายล้มมาดูว่า มีอะไรบ้างตามลำดับนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูลำดับไหนใครอยู่อันดับไหนลำดับไหนกันบ้างมาดูกันเลยนะก่อนอื่นผมก็อยากจะขอเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกับช่องของเราด้วยนะถ้าเกิดว่าเห็นมีความคิดเห็นที่แตกต่างก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วทุกคนเราก็ไปยังที่อันดับที่ห้าก่อนเลย อันดับที่ห้าผมขอให้กับน้องสไปก้านะทุกคน ทำไมผมถึงให้น้องสไปก้าก็คือผมบอกเลยว่าสไปก้าถ้าเป็นด่านอื่นน่ะนางโหดมากเลยแหละ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับด่านที่มันเป็นด่าน ล่าสุดเนี่ยเออมันอาจจะไม่เหมาะนะ ก่อนอื่นเราก็มาดูความสามารถของสไปก้าว่าทำไมมันถึงอยู่ในอันดับห้านะ ก็สไปก้าก็คือเมื่อเริ่ม turn เนี่ยโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชิญดาวหางนะทุกคนเหมือนของไนกี้เลยครับแต่ว่ามันสามารถเชิญได้ทั้ง ทั้งแถวเลยคือเดี๋ยวทุกแถวไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะลายหนึ่งลายสองลายสามลายสี่สามารถเชิญได้ทุกลายเลยแต่ถ้าเกิดไนกี้เราจะต้องพยายามไต่ไปทีละไต่ไปทีละ หนึ่งไอไปไปถอยหลังไปสี่ แค่ลายที่สี่หรือไม่ก็ลายที่หนึ่งก่อนเราถึงจะไปสองหรือสามได้อะไรประมาณนี้นะ อ่าแล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะการเอฟเฟกต์อันตรายด้วยทุกคนแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ การย้ายนักอัญเชิญนี่แหละการย้ายนักอัญเชิญนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะสำหรับปัจจุบันนี้ผมจะบอกเลยว่า การ์ดตัวละคร หน้าใหม่เนี่ยควรจะมีการย้ายนักอัญเชิญเนื่องจากว่ามันมีการไอ้ไอ้พวกนักอัญเชิญเนี่ยมันมีเยอะมากเลยจริงๆการย้ายนักอัญเชิญก็เลยเป็นอะไรที่สำคัญนะ โอเคแล้วก็มาดูกันที่ความสามารถที่สองของน้องสไปก้าเลยนะทุกทุกคนก็คือเมื่อตกหรือก่อสร้างเนี่ยโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะ ก็คือไปยัง มุมหรือว่าพื้นที่พิเศษที่ไหนก็ได้ไปยังหัวมุมดีๆนี่เองนะแต่ว่า พื้นที่พิเศษก็ไปได้อะไรประมาณนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะที่ความสามารถนี้ แต่ก็ระวังจะโดนไอ้พวกไอ้อะไรนะ ไอ้พวกไอ้ถ้าเกิดเขาสร้างสกายแลนด์ก็อาจจะต้องระวังให้ดีนะ โอเค ผมไม่แน่ใจว่าจะโดนไหมเหมือนจะโดนนะเหมือนจะโดนอืม ก็เนื่องจากว่าไม่ได้เล่นนานสักพักหนึ่งเหมือนกันสำหรับน้องสไปก้านะ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกัน marble ทุกคนอันนี้ผมก็มองว่าเป็นอีกความสามารถหนึ่งที่สำคัญมากกับสำหรับการ marble นะ คือปัจจุบันเนี่ยมีหลายตัวมากที่แบบขโมย marble อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยการ marble อ่ะเป็นอะไรที่สำคัญแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างเนี่ยมันจะดึงหน้าหลังห้าช่องนะทุกคนจากเมื่อก่อนที่จะดึงหน้าหลังสี่ช่องหรือว่าดูโอลิมปิกอะไรแบบเนี้ยทำได้สูงสุดแค่สี่ช่องนะแต่สำหรับสไปก้าก็คือดึง ดึงหน้าหลังห้าช่องเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีคือ ผมว่าเหมาะกับ costume ของเขานะก็คือ costume ที่ตกเมืองตัวเองแล้วก็จะ เปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกอันนั้นนะผมมองว่ามันดีนะ แต่ก็เออแล้วแต่ความคิดแหละแล้วไจโรดอถามว่าดีไหมมันก็ดีครับไจโรดอไจโรคอของนางสไปก้า แต่สุดท้ายผมก็เลือกตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่ามันมีไจโรคอหรือว่า ไอเปลี่ยนหุ่นเปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกผมก็เลยเลือกเป็นไจโรดอนะเออแต่ใจจริงก็อยากลองที่มันเป็นเปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกมันเพราะเปอร์เซ็นต์มันเยอะมากทุกคนถ้าเทียบกับไจโรดอเปอร์เซ็นต์มันน้อยไงนี่แหละมันก็เลยหักละหักล้านกันถ้าไจโรดอถ้ามันออกอ่ะคือ โล่อะไรมันก็กันไม่ได้ไงเออใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่า ไอเปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกนั่นมันจะกันได้ด้วยโล่อะไรต่างๆนะมันก็เลยมีข้อดีข้อเสียของมัน อันนี้ก็เลยทำให้สไปก้าอยู่อันดับที่ห้านะทุกคนมาดูอันดับที่สี่กันเลย อันดับที่สี่ผมขอให้กับน้องยูมินะทุกคนน้องยูมิก็เป็นตัวหนึ่งที่ ผมก็ค่อนข้างที่จะไม่ชอบเหมือนกันเวลาเจอในลีกนะความสามารถของน้องยูริมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะเมื่อตกหรือก่อสร้างเนี่ยโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไจโรคอ ถ้าเกิดไม่ออกอ่ะคือมันจะเติบโตเป็นบวกห้านะก็เหมือนกับจาก สี่สิบห้า ก็จะกลายเป็น ห้าสิบ อะไรประมาณนี้ทุกคน ไจโรคอก็ เหมือนเดิมนะก็คือเราไม่สามารถป้องกันด้วยโล่อะไรได้เลยนะก็คือโดนเต็มๆถ้าเกิดว่าออกนะอืมแล้วก็ ความสามารถที่สองก็จะเป็นตกดินแดนท้องฟ้าเนี่ยเมื่อตกดินแดนท้องฟ้าเนี่ยโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าหัวใจเต้นแรงนะก็คือ อะไรนะ เดี๋ยวนะขอดูก่อนผมอ่า อ่าเมื่อเมื่อตกดินแดนท้องฟ้าของฉันโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงนะเออเห็นไหม คือไม่จำเป็นที่เราจะต้องไม่จำเป็นที่เราจะต้องทอยเหมือนกับ คีมูลแล้วอย่างเงี้ยคือขอแค่ตกดินแดนท้องฟ้าก็สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามตกหัวใจเต้นแรงได้นะก็ก่อนอื่นผมก็ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ค่อยได้เจอนะในลีก เพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบมีข้อมูลแล้วก็เจอเจอไม่ค่อยบ่อยก็เลยไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรของมันมากเท่าไหร่นะแล้วก็ตอนอีเวนต์มาผมก็ไม่ได้ทำด้วยนะทุกคน แต่ก็เวลาเจอผมก็เวลาเจอในลีกทีไรก็ทำให้ปวดหัวได้เหมือนกันนะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายเกจหิมะไปยังตำแหน่งที่ยืนนะเคลื่อนย้ายตำแหน่งหิมะไปยังตำแหน่งที่ยืนนะ มันมีอะไรบ้างคือลบสิ่งติดตั้งแล้วก็หลุมดำทั้งหมดนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบเงากับดักอะไรต่างๆไอ้อะไรนะ แบบพวก ป้ายอะไรพวกนั้นนะมันจะลบให้หมดเลยนะอืมหลุมดำอะไรก็ตามแต่ อันนี้ก็ทำให้เป็นอะไรที่ ก็เป็นความสามารถที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ สำหรับน้องยูมิแล้วก็ความสามารถที่สองก็คือเมื่อตกพื้นที่เนี่ย โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชิญซานต้าเชิญซานต้าคืออะไรก็คือ ก็คือไอเหมือนสุดสาครเลยทุกคนเหมือนเงือกของสุดสาครเลยแต่ว่า คือผมคิดว่าชิ้นเนี้ยไอความสามารถเนี่ยมันจะดีถ้าเกิดว่ามันต้องคู่กับพวกขังคุกอะนะเราต้องขังคุกให้ได้แล้วถ้าขังคุกได้ปุ๊บ แล้วก็จากนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยทุกคนแค่เชิญซานต้าอะไรแค่นี้ก็ถือว่า เออฝ่ายตรงข้ามก็คือต้องตุยไปแล้วนะอืม แล้วก็ความสามารถต่อไปคืออะไรก็คือทอยเต๋าเนี่ยเมื่อทอยเต๋าโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเลือกหน้าหลัง แล้วก็คือก็เหมือนกับไบค์ทั่วไปนั่นเองนะทุกคนเหมือนไบค์นั่นแหละมันจะไม่โดนเนรเทศหรือว่ามันจะไม่โดน โดนดึงอะไรก็ตามแต่นะเออมันจะไม่โดนดึงเหมือนไอ้ที่เกิดเหมือนเกาะลอยฟ้าทั่วไปอ่ะเออประมาณนั้น แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยกเลิกเครื่องย้ายนักอัญเชิญเห็นไหมเห็นไหมสังเกตได้ไหมคือสำหรับการ์ดที่แบบเออมันจะโหดขึ้นมันจะต้องมีการย้ายนักอัญเชิญนะแต่ว่าไอ้ตัวนี้ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับน้องสไปก้าก็ ก็มีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะถ้าเกิดเทียบกับสไปก้าก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อืม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอ่าอะไรนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งทุกคนขออภัยด้วยใช่ครับสำหรับสไปก้าก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันย้ายนะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยแค่ แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันย้ายนะอืม ก็ถือว่าทำได้ ทำได้น้อยกว่าน้องสไปก้าอีกนะทุกคนสำหรับการย้ายนักอัญเชิญแต่ก็ อย่างอื่นมาทดแทนอะไรประมาณนี้ก็เลยจัดอยู่ในอันดับที่สี่แล้วก็ความสามารถสุดท้ายก็จะเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กันขโมยมาเบิ้ลเหมือนกันครับทุกคนอันนี้สลับกันนะก็คือถ้ากันมาเบิ้ลของสไปก้ามันมีหกสิบแต่ไอตัวนี้มีหกสิบห้านะอืม สำหรับผมอ่ะถ้าเกิดกันมาเบิ้ลกับอ่าการย้ายนักอัญเชิญสองอันนี้ก็สำคัญไม่ต่างกันเลยนะทุกคนแค่ไอ้สองตัวนี้มันสลับกันอยู่อะไรประมาณนั้นแล้วก็มาจัดอยู่ที่อันดับที่สามกันแล้วนะทุกคนคลิปไปเร็วมากเลยอันดับที่สามทุกคนคิดว่าใครครับ นี่เลยครับทุกคนน้องออโรราของเรานี่เองโอ้โหเจอในลีกนี่แทบจะเป็นตัวแทบจะเป็นที่สองได้เลยนะไอตัวเนี้ยคือมันสูสีกับอีกตัวหนึ่งมาก ก็คือความสามารถของน้องออโรราทำอะไรได้บ้างนะเมื่อตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างในโอกาสเป็นแค่เป็นสร้าง โอกาสเป็นแค่เป็นสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติบนพื้นที่ที่เลือกนะ แล้วก็เชิญวางน้ำแข็งโอ้โหเชิญวางน้ำแข็งนี่เป็นอะไรที่ผมไม่ชอบเลยทีเดียวนะยิ่งเปิดวาล์วน้ำแล้วก็มันจะโดนผนึกโดนน้ำแข็งโดนแบบ อะไรอะโดนพูดโดนป้ายอีกต่างหากโอ้เป็นอะไรที่แบบผมรำคาญมากเวลาเจอแต่ละทีแต่ว่ามันจะสามารถแก้ได้ด้วยการเปิดวาล์วน้ำทุกคนเราต้องเปิดวาล์วน้ำแล้วก็ไหลไปนะไอ้พวกนั้นมันจะหายไปไม่ว่าจะเป็นไอ้ ป้ายหรือว่าไอ้ ไอ้โซ่เออผนึกโซ่อะไรพวกนั้นมันจะหายไปนะแต่กว่าที่เราจะทำได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทีเดียวทุกคน แล้วก็ความสามารถต่อไปก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ การย้ายนักอัญเชิญอีกแล้วเห็นไหมทุกคนสังเกตได้เห็นไหมมันมีการย้ายนักอัญเชิญส่วนใหญ่การ์ดตัวละครโหดๆพวกเนี้ยมันต้องมีการย้ายนักอัญเชิญนะทุกคนถ้าเกิดตัวไหนไม่มีนี่ถือว่า ถือว่าอันตรายแล้วก็เปราะบางมากเหมือนกับ ตัวอื่นๆที่บางตัวก็น่าจะโหดอยู่แต่ว่าไม่มีการไม่มีการย้ายนักอัญเชิญอย่างน้องนาริอย่างเงี้ย โอ้โห เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะ หรือว่าน้องนาริมีการย้ายนักอัญเชิญผมว่าน่าจะไม่มีนะถ้ามีก็สามารถแย้งกันได้ทุกคน แล้วก็อะไรอีกก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ drop นะมี drop ด้วยถ้าเกิดตกเมืองตัวเองแล้วสามารถ drop ตรงไหนก็ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ความสามารถที่สองก็จะเป็น เมื่อฉันหรือเขาเนี่ยตกเมืองตัวเองเนี่ยโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าสร้างพื้นที่หิมะ ห้าช่องหน้าหลังก็เหมือนกับฮุนนั่นเองนะใครที่ไม่รู้ ว่าหิมะคืออะไรก็เหมือนฮุนดีๆนี่แหละ เหมือนฮุนเหมือนโมเสสนั่นแหละนะทุกคน แล้วก็โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยกเลิก skill เรียกเห็นไหมทุกคนไอตัวนี้ มีทั้งการย้ายนักอัญเชิญแล้วก็การยกเลิก skill เรียกด้วยนะโอ้โหเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับน้อง น้องออโรราตัวนี้นะอืมผมว่าไอตัวนี้แหละมัน ก็คือผลที่ผมบอกว่าพอๆมันพอๆกับตัวที่สองเลยพอๆกับอันดับสองเลยนะความสามารถของมันอ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยป้องกัน เอฟเฟกต์อันตรายซึ่ง มันมีการเอฟเฟกต์อันตรายด้วยนะเออเอฟเฟกต์อันตรายนี่ผมมองว่าก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ถ้าเทียบกับอย่างอื่นก็บางอันอาจจะดีกว่าอย่างเช่น อ่าการมาเบิลอะไรแบบเนี้ยน่าจะดีกว่านะ อืมเพราะว่าเรา เราสามารถการเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยเราสามารถใช้จี้ได้ไงใช่ไหม เออ เอาอะไรที่มันโหดกว่าที่มันใช้จี้ไม่ได้เนี่ยอย่างนางเงือกอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะดีกว่านะผมก็มองแบบนั้นมากกว่า หรือว่าใจโลคอใจโลดออะไรพวกเนี้ยโอ้โห ออโรร่านี่คือแบบน่าจะโหดมากเลยถ้าเกิดว่ามีพวกนี้โดยที่ป้องกันเป็นอันตรายไม่มีอะไรพวกเนี้ยอืม เพราะฉะนั้นก็เลยออโรร่าเนี่ยผมคิดว่าที่มันกากลงที่มันได้ที่สามอ่ะอาจจะเป็นเพราะมันไม่มีใจโลคอใจโลดออะไรพวกนี้ทุกคน ผมก็เลยให้มันอยู่อันดับที่สามนะแต่ก็ถามว่าโหดไหมก็โหดมากสำหรับในปัจจุบันนี้นะโดยเฉพาะด่านเนี่ย ใครทอยผ่านไม่ได้เลยหิมะน้ำแข็งอะไรพวกนั้นรำคาญ โอเคแล้วเราก็มาที่อันดับที่ สองกันเลยทุกคนอันดับที่สองหลายคนก็น่าจะรู้ว่าคงต้องเป็นตัวนี้นะไม่พ้นตัวนี้แหละตัวนี้หรือว่าไอตัวอ่าแฟรงกี้สเปงไอสไปก้าอะไรชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรไอตัวนั้นนะ กดดูชื่อหน่อยสิ ไอตัวแฟรงกี้สไปก้าเออไอตัวนี้แหละทุกคนชื่ออ่านยากมากเลยนะสปาร์กี้แฟรงกี้เออไอตัวนี้แหละก็เหมือนกับตัวเซเลน่าเลยความสามารถเหมือนกันก็คือ เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญช็อตไฟฟ้านะก็คืออัญเชิญไอสายไฟฟ้าเนี่ยแบบสุ่ม อืมเป็นอะไรที่แบบบอกเลยถ้าโดนเข้าไปนี่คือแบบมีหนาวทุกคน มีหนาวจริงๆเจอคือไม่ไม่มีใครอยากเจอถ้าเกิดได้ทอยเป็นคนที่ เป็นคนแรกอ่ะเออได้ทอยเป็นคนแรกนี่คือแบบเจอไอ้ตัวนี้นี่คือแบบเป็นต้องยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย การนักอัญเชิญอีกแล้วทุกคนเห็นไหมมันตัวพวกเนี้ยที่มันจะโหดขึ้นเพราะว่าการนักอัญเชิญมันควรจะต้องมีทุกการ์ดใน meta ใหม่นี้นะทุกคน แล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกดึงหน้าหลังสี่ช่องเปิดโอลิมปิกนี่ผมมองว่าไอ้มันดีเหมือนกันนะเปิดโอลิมปิกมันดีตรงที่เราสามารถลบ สิ่งต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ปรโลกพื้นที่ไอ้อะไรหลุมดำไอ้ป้ายไอ้ โลมาไอ้เงือกอะไรต่างๆเนี่ย เออมันสามารถลบได้ไงทุกคน นี่แหละเป็นข้อดีของการอัญเชิญมาไอเชิญโอลิมปิกนะถ้าเกิดว่าใครไม่มีในการ์ดก็สามารถมันมีในจี้ได้ไง เออความสามารถนี้ก็เลยแบบผมก็มองว่ามันกลางๆนะเออก็เลยมองกลางๆถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญอยู่ แล้วก็มาที่ความสามารถที่สองคืออะไรก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สร้างพื้นที่ปรโลกทุกคนโอ้โหพื้นที่ปรโลกนี่คู่ยิ่งคู่กับไอ้ขังคุกนะโอ้โห โดนไปทีนึงนี่แทบ เออรู้ชะตากรรมตัวเองอะแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะทุกคนโดนไปโดนขังคุกทีนึงนี่ ต้องยอมแล้ว มันทำให้เรารู้ว่าปัจจุบันเนี่ยการขังคุกก็สำคัญมากเหมือนกันนะสำหรับจี้จี้อะไรที่มีการขังคุกเนี่ยผมคิดว่าคราวคราวหน้าถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะผมจะจัดอันดับจี้อะไรที่สำคัญอย่างเงี้ยนะทุกคน จัดเป็นจี้ต่อไปเลย หรือว่าจัดเป็นการ์ดวิกสายสาย victory อะไรแบบเนี้ย แล้วแต่คนจะชอบนะ อืม แล้วแต่คนผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดใครอยากจะดูคลิปต่อไปก็ผมอยากจะให้นี่เหมือนกัน เออ อยากให้บวกหนึ่งให้เราเยอะๆ เพื่อที่จะได้รู้ความสามารถ แล้วก็ได้มาพูดคุยกันสำหรับการ์ดและจี้นะ อืม ไปไกลแล้วทุกคน แล้วตอนนี้ก็ความสามารถที่สองก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว กักขังฟองสบู่ อ้าว มีกักขังฟองสบู่ด้วย ซึ่งเมื่อก่อนความสามารถนี้เป็นอะไรที่ฮิตมากเลยนะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยได้เห็นการขังฟองสบู่เลยทุกคน แต่ถามว่าปัจจุบันนี้ขังฟองสบู่สำคัญไหม สำคัญสิครับทุกคน เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนใช้เจาะฟองแล้ว ถ้าจะมีก็อย่างมากก็จะเป็นออฟนะ ซึ่งไม่ค่อยได้มี ไม่ค่อยเห็นคนใช้ออฟแล้ว ถ้า คือถามว่าถ้าโดนไปทีนึงเนี่ย โดนขังเสร็จ แล้วก็เราก็ เออ มันก็สามารถทำหยุดการทำลายของฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่ง turn อ่ะ อืม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ผมมองว่าดี แต่อาจจะถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันเป็น ไออันไหนที่มันเป็นสกายแลนด์มันก็จะไม่ขังนะ เออ อันนี้เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของด่านนี้ด้วยนะ แล้วโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การเอฟเฟกต์อันตราย อันนี้ก็ผมมองว่ามัน มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ เออ แล้วก็เมื่อ ตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ย โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายฟองไปยังพื้นที่ใกล้ที่สุดนะ อืม ย้ายฟองอะไรพวกนี้ก็ ก็ลบสิ่งติดตั้งอะไรก็ตามแต่นะทุกคน ก็สามารถไปเล่นกันได้สำหรับน้อง อ่า สปาร์กี้แฟงกี้นะ ใช่ไหม สปาร์กี้แฟงกี้ เออ ตัวนี้หรือว่าน้องเซเลน่านี่แหละ เซเลน่าผมก็ใช้บ่อยเหมือนกันน้องเซเลน่า ความสามารถมันเหมือนกันเป๊ะเลยทุกคน แต่ว่าผมชอบไอ้ตัวนี้มากกว่าดู มันสวยไง เออ ใช่ไหม ผมชอบ ผมชอบตัวนี้มากกว่า ผมมีใน อี โว นะ แต่ไม่มีตำนานก็รอมันเลหลังถ้าเกิดมันมา แต่ก็อาจจะไม่ทำแล้วล่ะ อืม ผมว่ามันจะไม่ทำตำนานแล้ว เพราะเรามีเซเลน่าอยู่แล้วไง อ่ะ โอเค แล้วก็อันดับที่หนึ่งก็คงจะรู้กันแล้วนะทุกคน อันดับที่หนึ่งก็หนีไม่พ้นน้อง โมเสสดีๆนี่เองนะ เออ ตัวนี้แหละทุกคน ผมก็เพิ่งปิดไปหมาดๆ ต้องใครอยากดูว่าผมปิด เท่าไหร่ก็สามารถดูได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือผมทำ ผมได้ สิบห้า วินเพราะไอ้ตัวนี้เลยนะ อืม ได้ สิบห้า วินเพราะไอ้ตัวนี้เลย ด้วยความสามารถของโมเสสก็คือเมื่อตกดินแดนท้องฟ้าหรือสร้างโดยตรงโอกาส สี่สิบเซนใจโลดอนะ แล้วก็ถ้าไม่ออกก็คือบวกห้า ก็คือจาก สี่สิบ เป็น สี่สิบห้า อะไรแบบเนี้ย ก็คือมันป้องกันไม่ได้ด้วยโล่ไง มันโหดมาก โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย การเอฟเฟกต์อันตราย อืม อันนี้ก็ถือว่า เฉยๆนะ เมื่อตกพื้นที่สร้างเนี่ย โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายพายุทรายแห่งฝัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกความสามารถหนึ่งที่อันตรายมากสำหรับน้องโมเสสนะ แล้วก็โอกาสทุกๆโอกาสการทอยเต๋าเนี่ย โอ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญนกฮูกก็เหมือนกับน้องนาลิเลยนะทุกคน น้องนาลิคือมันจะวนไปปุ๊บ แล้วก็มันจะนกฮูกออกปุ๊บ ก็กลายเป็นหุ่นไล่กา แล้วก็โดนเลยทีนี้ โดนก็คือ อัญเชิญมายังเมืองของเราเลยนะ
I'm going off every chance I get.
เป็นอะไรที่ผมชอบมากความสามารถนี้นะ แล้วก็ความสามารถที่สองคืออะไรก็คือพื้นที่หิมะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าช่องหน้าหลังก็เหมือนออโรราเหมือนหุ่นทั่วไปเลยนะ เป็นความสามารถที่โหดกันเลยทีเดียว ผมชอบความสามารถนี้เหมือนกัน ปัจจุบันนี้เป็นอะไรที่โหดมาก แล้วก็โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การย้ายนักอัญเชิญ เห็นไหมทุกคน การย้ายนักอัญเชิญอีกแล้วนะ ตั้ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเป็นอะไรที่ อืม แบบนี้แหละเป็นอะไรที่คือแบบมันน่าสนใจ เพราะแบบนี้แหละการ์ดตัวนี้มันโหด การนักอัญเชิญนี้ปัจจุบันนี้ต้องมีเท่านั้นนะ การ์ดไหนไม่มีนี่ถือว่า ก็คือขาดความเหมือนขาดขาไปข้างหนึ่งอ่ะ เออ ประมาณนั้น แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทอยเต๋าลบสิ่งติดตั้ง อันนี้คือผมจะบอกเลย เหมือนกับน้องคาเมนนะทุกคน อืม มันจะลบสิ่งติดตั้งทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ป้าย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ปรโลก หรือว่าอะไรอะ เออ สิ่งต่างๆพวกนั้นน่ะ มันจะลบให้หมดเลยนะ นี่เป็นความสามารถของน้องโมเสส เป็นตัวที่โหดที่สุดอันดับที่หนึ่งของเราปัจจุบันนี้ทุกคน อืม เป็นไงล่ะ แล้วก็ผมได้ สิบห้า วิน เพราะไอ้ตัวนี้เลย สิบห้า วินในลีกนะ ใครที่เห็นต่างหรือ หรือว่าอยากจะเสริมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ สำหรับคลิปนี้ทุกคน ก็คือผมก็จัดตามความสามารถ เออ ความสามารถแล้วก็ความจะเรียกว่าอะไร ความรู้สึกส่วนตัวที่เจอในลีกนะ แล้วก็ไม่อยากเจอมากที่สุดก็ตามนี้แหละทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายไปละ